V Reporter presented by TrueMove H ช่วงที่ หนึ่ง สนับสนุนโดย รถจักรยานยนต์ Honda Scoopy i ธนาคารกรุงศรีอยุธยาจำกัดมหาชน
สวัสดีครับ นี่คือ V Reporter presented by TrueMove H นะครับ ตั้งแต่สัปดาห์นี้เป็นต้นไปนะครับ เราจะมีภาพความประทับใจ ความสุข ความสนุกที่เกิดขึ้นในรอบของ Battle Round มาฝากกันนะครับ เริ่มต้นจากคู่แรกกันก่อนที่มา Battle กัน คู่นี้สร้างเสียงฮือฮาให้กับเวทีนี้มากๆ นั่นก็คือแนนและก็ริมมี่ครับ แต่รู้ไหมครับว่าตอนที่ผมไปสัมภาษณ์เธอก่อนที่จะจับคู่กันเนี่ย โอ้โห สนุกมากครับ
Hi อันนี้แหละค่ะเป็นหนู
แนนพี่ถามจริง
ค่ะ
ได้มาเจอเพื่อนๆในทีมแล้วทุกคนหนักใจกับแนนไหมครับ ทุกคนในทีม
หนูว่าไม่นะคะหนูว่าทุกคนรักหนู
จริงไหม เตรียมตัวมาพร้อมไหมครับวันนี้
พร้อมค่ะ
คิดว่าอยากคู่กับใคร
จริงๆอ่ะที่หนูคิดไว้ตอนแรกคือหนูอยากคู่กับน้องฟ้าแต่แบบคือหนูรักเขาหนูคิดว่าถ้าหนู battle กับเขาเนี่ย
มันต้องมีคนใดคนหนึ่งเสียใจ
ใช่หนูหนูไม่อยากแบบชนะเขาแล้วหนูก็ไม่อยากให้เขาชนะหนู
เออ
อ่ะ
อยากคู่ผู้ชายผู้หญิงดีกว่า
อยากคู่เอ่อ
ปกติแนนเป็นคนแบบได้คู่ผู้ชายบ่อยไหมฮะ
ว่า ไม่บ่อยอะค่ะผู้ชายไม่ค่อยเข้าหาหนูนะคะกลัวนะคะ
อยากให้พี่โจ้เขาได้ให้เพลงแนวไหนเรา
เออหนูว่าหนูถนัดเพลงสากลมากกว่าค่ะ
ไม่ไม่ได้ชอบเพลงไทยไม่
ชอบชอบเหมือนกันแต่ว่าถ้าหนูคิดว่าสากลน่าจะทำได้ดีกว่า
โอเค วันนี้ถ้าเกิดได้เพลงไทยขึ้นมาจะจะหนักใจไหมหรือว่า
เออ No, I can do it.
You can do it, yeah.
Yes. หนูแค่ต้องฝึก หนูต้องฝึกเยอะกว่าเพื่อนๆ แต่ว่าหนูถ้าฝึกเสร็จหนูก็ร้องได้ค่ะ
เพื่อนๆในทีมอยากจะได้คู่กับใคร ถ้าเป็นไปได้
อ่าถ้าเป็นไปได้
ถ้าเป็นไปได้
พี่กิตหรือพี่ภาระ anyone หนูไม่เคยร้องเป็นเป็นเหมือนเอ่ม competition สู้กัน หนูไม่เคยทำ
อืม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 
ก็ตอนหนูร้องหนูเป็นร้อง performance ใช่เป็น
โชว์ด้วยกัน
it's like a good show. I think like boy and girl sound together sounds good.
เย่